มันก็ใกล้สว่างแล้ว หรือว่า ไม่ใช่นะ มันใกล้จะมืดแล้ว เราก็ต้องนอนกันทุกคน ต่างคนต่างนอน นอนสารพัดท่าเลยนะครับ บางคนนอนแข้งซ้าย บางคนนอนแข้งขวา เอ๊ะ อย่างเครื่องบินจะมารับใครนะ ตาตา <laughs> ผมขอให้พวกคุณนอนหลับฝันดี ฝันถึงผมทั้งคืน เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมคุณในฝัน ผมรักคุณนะครับ กำลังย่องเข้ามา มันกำลังย่องเข้ามา <laughs> I love you. I love you everybody. ผมก็นอนกับลิงแล้วกัน ไม่มีเพื่อน เนี่ย นอนกับลิง นอนดีกว่า คลุมหัว ข้อยนอนก่อนเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วะ นอนทันละ มันมืดแล้ว